ผมก็อยากจะขอความช่วยเหลือคุณแดงนะครับ เนื่องด้วยจากนะครับ ที่ฝังไมโครชิปผมไว้นะครับเขาก็เล่นกันไม่หยุดนะครับ เพราะว่าเปิดฟังไมโครชิปรบกวนสมองผมไม่หยุดนะครับ ไม่ลดละนะครับ ไม่ลดละการกระทำของตัวเองนะครับ รู้ทั้งรู้นะครับ ว่าละเมิดสิทธิเสรีภาพผมนะครับ แต่ก็ยังกลั่นแกล้งไม่หยุดนะครับ ไม่มีที่ไหนลงโทษนะครับ เพราะว่าด้วยบารมีที่มีอยู่นะครับ ไม่มีที่ไหนลงโทษเลยครับ อยากจะให้เปิดเผยข่าวนะครับ และแฉออกมานะครับ ว่าทำชั่วอะไรกันไว้บ้างนะครับ เพราะเป็นการทรมานหรือว่าการฆ่าทั้งเป็นนะครับ ขอความกรุณาคุณแดงด้วยนะครับ ให้เปิดเผยข่าวนะครับ ชนชั้นสูงจะมารังแกชนชั้นต่ำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องเปิดโปงนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ระดับโลก ต้องมีการตัดสินนะครับ ขอให้คุณแดงช่วยฟ้องศาลโลกให้ด้วยนะครับ